ครับ
เพราะว่านั่งรถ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 พี่น้อยเที่ยวกันก่อน ให้พี่น้อยขับก่อนบ่ นี่ครับ หรือมีคนขับอยู่บ่ครับ พี่น้อยขับบ่หรือมีคนขับอยู่ มอดนั่งนาบ่ มอดนั่งนาบ่
บ่หมดสิหาหม่องว่างกล้อง
นี่ครับเดี๋ยวพี่น้อยมะเฟืองพา ขับรถเลาะสารคามครับ อัด ฮะ เอายังก่อน
ใส่แล้วค่อยรักษาเอา
มันติดไม่เกิน2 วันก็หาย
ให้เพิ่นนั่งนาวอ่ะ
สามคนเลย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ถ้าเอาบรรยากาศไม่อะบอล
ฉายาหลาย ๆ คนคงน่าจะจำได้นะครับไอ้หมัดหินนะครับ มะเฟืองวีรพลครับสวัสดีครับพี่น้อย วันนี้ใจพี่น้อยขับรถชมเมืองหน่อย อันนี้มะเฟืองวีรพลนะครับ เราไปได้ไหม
ไปเลยค่ะโอเค
นี่
ไม่
แล้ว
ไอวีมันเจ็บเยอะเลย
โดนแบบโดนตอนเราโดนเราทนได้
เที่ยวสารคามครับ
ตอนเราแก่ตัวไปปุ๊บมันก็เริ่มมีอาการ มอง
ก็วันนั้นก็ไปด้วยกันแหละแต่ไปงานตกต่อแล้วผม
ครับครับ
ตัวหนังสืออ่านสมองจำ
กลับค่ายไม่ได้ไป
นักมวยในประเทศไทยนะที่ดังๆบอกชื่อมา แล้วบอกเป็นไทยอายุถูกหมด
ไม่แต่อย่าบอกสมัยนี้นะผมไม่รู้จัก
จำดีๆนะจำดีๆนะ
ยุคก่อนเรารุ่นเรารุ่นหลังเราหน่อยโอเคครับ บอกเลยบอกมันเป็นร้อยถ่ายถูกเกือบหมดอ่ะ
เออเว้ยผมว่าพวกเราเนี่ยเกิดเร็วไปหน่อยนะ
พี่เดี๋ยวเร็วกว่าเยอะ
ไม่สมัยนี้โอ้โหค่าตัวก็โอ้
อาชีพ
อาชีพนี่ต่างหาก อาชีพโอ้โห500,000 400,000 300,000เนี่ย
ล้านหนึ่ง
นั่นแหละ
ล้านห้า
ที่บขสสารคามครับ
อาชีพล้านหนึ่ง
โอ้นั่นแหละ
มันไม่ใหม่นี่ไงนั่นไงไอ้รอสุรัตน์ไง
ล้านหนึ่งกันได้ไหมครับไม่ได้ไอ้นี่500,000ได้ไอ้เกียรติขาด
เกียรติขาดได้น้อง คือไอ้อาชีพที่เซียนเขาให้ไง ได้แค่ครั้งเดียวในชีวิตการต่อยมวย
ผมได้120,000แล้วได้40,000 30,000ได้เยอะแต่ว่าได้120,000สูงสุด
ได้ใครได้แสนสอง
ผมต่อยใครให้ลั่นเลยเนี่ย ผมเป็นรอง3ยกเป็นรอง ได้ ได้120,000ก็ครั้งเดียวแหละที่ได้เยอะๆสมัยนี้โอ้ยผมเป็นเด็กน้อยเนี่ยหนึ่งค่าตัวก็แพงนะเดี๋ยวนี้ มวยก็ต้องได้ค่าตัวเป็นแสนสองแสนเดี๋ยวนี้โอ้
ค่าตัว ค่าตัวก็ดีแต่ว่ามันอย่างที่ว่ามันก็มีค่าตัวแพงมีว่าพวกพยัคฆ์แสงมณีพวกอะไรเงี้ยไอ้แฟนฉาย
ครับ ครับ
แต่รถถังอะไรที่ว่าไปต่อยนอกต่อยนากันนะถ้าจะเอาจริงๆเลยต่อยจริงๆ
ครับ
ต่อยบ้านเรามันก็อยู่ประมาณ
แล้วไม่เยอะไม่เยอะ
ครับ
ไม่ถึงแสนเราอยู่นะแสนที่
ครับ ผมบอกว่าแล้วอย่างหนึ่งมวยเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีมวยมวยมันน้อยมาก
ไหน อะไร อืม
มันน้อยมากที่
เอาถ้าเวลาไล่ก็ไล่จริงๆนะต้องหันหน้าไปบอกนั่นหันหน้าไปเลยไม่ต้องหันหน้ามาทางนี้ดิ
เรื่อง ไล่จริง
ไม่ใช่หรอกไอ้พวกนี้พวกปากดีเฉยเชื่อพี่เถอะ
ๆมึงไปเหรอไม่เชื่อกอดขาไว้เนี่ย
นี่
กุญแจรถไปเลยไปรถบัสไป คือขับรถขึ้นรถบัสไปเนี่ย
มึงไม่ต้องยุ่งกับกู
อ่ะ อันนี้นะทะเลาะกันนี่ถ้าไล่พลอยไปบอกอย่างเดียวไม่ไปกูไม่ไป ถ้าไปแล้วเราเสียเลยไม่ไปกูไม่ไป
จะให้ไปไหนแล้วจะให้ไปไหนแล้ว
ใช่ ไม่ไป ไปเลยนะไม่ไป
เนี่ยเขาไล่ไหมล่ะให้กูไปไหนแล้วก็แล้วแต่มึงแล้วกูก็อยู่กับมึงนี่แหละ
แล้วกูก็อยู่ต่อเลย
ไปไหนก็ไปไม่ไป
ก็ถามบอกไล่ไปเลยอ๋อเลยมึงจะให้กูไปไหนอ่ะอ๋อก็ไล่แต่มึงอ๋อก็กูอยู่ต่อสิ ก็บ้านอยู่ด้วยกันไง
ไปเลยนะไม่ไปไม่ไปอย่างเดียว
ไปอยู่กับพี่เล็ก ใจไม่ดีพวก
แกคือแกไม่ยุ่งวงการมวยเลยไงพี่
เออ
ก็ไม่มีใครรู้ว่าแกอยู่ไหน
ไม่รู้จักใครเลย
ครับ ครับ
ถ้านักมวยถ้าเลิกมวยถ้าไม่เข้าวงการมวยนะก็ติดต่อไม่ได้นะ
ครับ ครับใช่ใช่
จบ
ก็อย่าง
แต่เดี๋ยวนี้ยัง
แต่เดี๋ยวนี้มันมีเฟซมีไลน์ไงพี่
รู้ มันรู้
เมื่อก่อนมันไม่มีเฟซไม่มีอะไรจบเลยแต่เดี๋ยวนี้มันมีเฟซมีอะไรก็พอเจอกัน
แต่แปลกใจอะว่าทำไมเฟซเยอะจังตรงเนี้ย
ใช่ครับ ไม่มีครับ
วันนี้
ช่วงนี้เป็นรองเขาเยอะช่วงนี้เป็นรองเขาเยอะ
ที่ดูวันนี้แบบมีเงินนะปล่อยมีเงินไม่กล้าให้เราชวนเราเล่นไพ่แต่มีเงิน100เราบอกว่ามีตังค์ไหมโอนกล้าโอนเงินให้เรา1,300เล่นไพ่ดู
โอ้ย
คิดดู
มาตรฐานมาตรฐาน
เอา มันต้องลงทุนหน่อย
ไม่เรา
แล้ว
ต่อ
ไม่
ต่อทุน
ลัก
แล้วทีนี้
เขาเรียกว่าต่อทุน
ลักษณะคุณบ่อล่อปลา
คิดดูแล้วจะไม่ให้แบบเข้าบ้านแล้วถอดได้ไงเพราะเส้นก่อน ไม่ได้ถอดไงมันเลยหายไง ก็เลยต้องกำชับไง
เอาให้เงินมาไปเล่นมวยแบบ1,500นะทองมีอยู่ไปเลยนะที่รักโชคดีนะ
แล้วมันก่อนให้ไป5,000แต่อยู่ด้วยกันเสีย20,000อ่ะคิดดู
เอามันมีเครดิตดีอย่ามาพูดเรื่องนี้มันเสีย เรื่องพูด
เอาถึงแล้วถึงแล้ว
เฮ้ยงงว่ะมาจากไหนวะ
ไม่อ้อมอ้อมไงอ้อม
เออถึงมาเลยอ่ะเราไม่ไปไหนกันเลย
ถึงแล้วครับบสสารคาม
ไปบุกมา
พี่น้อยพาเที่ยวรอบเมืองสารคามครับ
สบาย
สารคามว่า
ถึงแล้ว บาย เจอกันที่ฮ่องกง
อยากกินส้มตำเนาะเดี๋ยวเราตั้งบุกเนาะ
ฮะ
อยู่ข้างหลังอ่ะ
มันยังเหรอ
อยู่ข้างหลังมวนกรุ๊บเลย
เออมันกรุ๊บเลยแจ็คมันยังเนี่ย
นี่ที่รัก เออ
ผมยืนข้างบนพี่ยืนคุยข้างล่างก็ได้
ไม่หนูกะว่าจะให้นักมวยใช่พวกพี่อยู่ข้างบนแล้วลุงอยู่ตรงนี้ แล้วก็ยืนอยู่นี่แล้วพวกพี่อยู่ข้างบนทั้งหมดเลย เกาะอยู่นี่อยู่นี่
นั่งอยู่นี่
มาเรียกกล้องมาเดี๋ยว
ชาติ
กล้อง
ลุงลาน
ชาติไป
ขึ้นมาเลยไอ้กาหน้า
จะรอติดแล้วหมดปี
ชาติขึ้นไปข้างบน มอขึ้นไปข้างบนบ่
ร้อย
เขาแจก เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
ที่รัก อยู่นี่คนอยู่นี่คนนึงนี่คนนึง
รอด พี่ล้านไปไหน อ๋อ
น้ำร้านข้าว
พี่เลิศ
เอาน้ำกัน แป๊บนึง
เบียร์ออกฤทธิ์เหรอ5 กิโลใช่ไหมพี่
นั่งคุยอยู่นี่เลย
ลีโอ